สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเก่งและดีได้มากกว่าเมื่อวานนี้นะครับ เราเป็น คนที่มี growth mindset นะครับ ก็คือกรอบความคิดที่เจริญก้าวหน้าเติบโตขึ้นนะครับ เติบโตขึ้นโดยรวม นะครับ แล้วก็ เราไม่ใช่ ใครจะชักจูงเราไปได้นะครับ แต่ว่าเราจะดึงคนอื่นให้เติบโตไปกับเราด้วยนะครับ ใครที่เจอเราหรือว่าคบเพื่อนๆนะครับ เขา มีความสุขขึ้น เขารักตนเองแล้วก็เรามากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เติบโตไปด้วยกันในโลกแห่งการลงทุนนะครับ เราสร้างกลุ่มกัลยาณมิตรนะครับ เพราะว่า ในสมรภูมิรบของ การเทรดหรือการลงทุนหุ้นนั้น มันมีแต่การแบบ จะต้องแข่งขันกันนะครับ เราสร้างกลุ่มนักลงทุนที่ ลงทุนในตัวเอง ลงทุนใน growth growth mindset เนี่ยนะครับ ให้กลุ่มเราเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ได้ขอหุ้นเข้ามาหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็จะทยอย นำเสนอคลิปนะครับ วิเคราะห์ ไป ในมุมมองที่แบบว่า เท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่ได้เจาะไปอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ เรา ดูหุ้น ธนจิราสักหน่อยนะครับ ก็เขา มีอะไรน่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็เราไปทบทวน หุ้นที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่าง บี เค ไอ เอช นะครับ บี เค ไอ เอช บี เค ไอ Holding จำกัดมหาชนเนี่ย วันที่ได้นำเสนอเพื่อนๆไปก็ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ด บาท สามร้อยแปด บาท อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ ที่เราคุยกันว่าเขาจ่ายปันผลนะครับ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้นะ สิบเอ็ด บาทต่อหุ้นเนี่ย สิบเอ็ดจุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะครับ เขาจ่ายปันผล ก็ไม่กี่วันเนี้ยนะครับ ผมได้นำเสนอไปวันที่หกนะครับ วันนี้วันที่สิบ สี่วันก็ปรับตัวขึ้นมา ปรับตัวขึ้นมา ถ้า สูงสุดก็ สิบสี่ สิบห้า บาทนะครับ จากเจ็ดบาทก็ประมาณ อ่า ประมาณ แปด บาทแล้วนะครับ ณ ตอนนี้คือ เจ็ด บาท เห็นไหมครับ สามสิบเจ็ด หก บาทนะครับ ณ ตอนนี้ หก บาท ขึ้นไปสูงสุดก็ แปด บาทอย่างนี้นะครับ ซึ่งหุ้นที่ได้นำเสนอไปเนี่ย ก็บอกเพื่อนๆไปว่าอย่าง บี เค ไอ เอช ถ้าใครมีทุนเยอะนะครับ หลายสิบล้านอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะถือยาวเป็นพอร์ตเกษียณรวยได้นะครับ สำหรับท่านใดที่แบบ กำลังปั้นพอร์ตอยู่นะครับ มีเงินระดับหลักหมื่นเนี้ยสามหมื่นหนึ่งพันเนี้ยปั้นพอร์ตมาได้ได้หกเจ็ดบาทเพื่อนก็ออกได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้หกเจ็ดบาทต่อหุ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เราทยอยสะสมความมั่นใจไปเดี๋ยวเรามีวิชาความรู้แล้วเดี๋ยวพอร์ตเราจะโตขึ้นนะครับ จะอย่างเช่นเราเราได้หกบาทเจ็ดบาทนะครับ เราขายว่าเราไปหาตัวลงทุนตัวอื่นต่อไปนะครับ เราได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพอร์ตเราก็จะโตไหวนะครับ ถ้าสำหรับคนที่แบบแบ่งแยกชัดเจนนะครับ อันไหนเป็นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวย อันไหนเป็นพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ อันไหนเป็นพอร์ตเก็งกำไรเอาให้ชัดเจนนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ ก็มองไว้สองพอร์ตนะครับ ก็คือพอร์ตเกษียณรวยกับพอร์ต นักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ ณ ตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณหกบาทนะครับ ก็เพื่อนๆดูว่าเขามีกรอบระยะเวลาให้เพื่อนๆลงทุนเนี่ยไปจนถึงวันที่ เนี่ยครับ วันที่วันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้วันวันศุกร์ใช่ไหมครับ วันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันวันจันทร์ปิดนะครับ ก็วันอังคารวันพุธ ฉะนั้นเพื่อนๆก็จะมีเวลา นะครับ ถ้าใครที่จะ ขายค้ากำไรส่วนต่างเป็น VI เชิงรุกนะครับ Aggressive Investor นะครับ เอ ไอ นะครับ นักลงทุน เอ ไอ นะครับ โอ้โห ชื่อกิ๊บเก๋มากเลยนะครับ Aggressive Investor นะครับ หรือ Active Investor นะครับ เรียกย่อๆว่านักลงทุนสาย เอ ไอ นะครับ เออ สาย เอ ไอ วี ไอ แนว เอ ไอ นะครับ ก็จะต้องออกภายใน สาม วันเนี้ยนะครับ ก็คือวันศุกร์ วันที่สิบ อ่า สิบหก สิบห้า นะครับ ออกภายใน สาม วัน นี่คือสำหรับนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกที่แบบว่าไม่ต้องการรับปันผลนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการรับปันผลก็สามารถออกก่อนได้ แต่สำหรับท่านใดที่มีเงินทุนเยอะนะครับ เป็นร้อยล้าน สิบล้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือยาวไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือยาวๆพร้อมกับ นะกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง สองนั่นแหละนะครับ เขาก็ซื้อถือหุ้นเยอะอยู่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้หุ้นตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ อีออน นะครับ อีออน อีออน ที่บอกว่าใครชอบสิน ธุรกิจสินเชื่อนะครับ บัตรเครดิตต่างๆเนี่ยนะครับ อีออน วันที่ได้นำเสนอไปคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็วันนี้ปรับตัวขึ้นไปสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ ก็พูดได้ง่ายก็คือว่ามันวิ่งอยู่ ห้าบาทครึ่งนะครับ ไปหา เจ็ดบาทครึ่งนะครับ ไปหา เจ็ดจุดห้า นะครับ เขาจ่ายปันผล อ่า สองจุดห้าห้า นะครับ สองจุดห้าห้า บาท ปรากฏว่าณตอนนี้ก็คือขึ้นมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปันผลละนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนๆได้รับนะครับ ถ้าปันผลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ถ้ารับปันผลนะครับ แต่ว่าณตอนนี้จาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้าศูนย์ เนี่ย ห้าบาทห้าสิบ อันนี้คิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ละ เห็นไหมครับ มากกว่า หนึ่งจุดแปด ละ อันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆว่าเป็น สอง พอร์ต ก็คือพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกกับพอร์ตเก็งกำไรนะครับ ถ้าใครจะถือยาวหน่อยก็ได้นะครับภายใน ภายในไม่เกินสามปีนะสำหรับสำหรับ อีออน นะครับหรือใครจะ แบบ วี ไอ เชิงรุกก็คือออกก่อนนะครับเมื่อกี้เราดู บี เค ไอ เอช นะครับเราก็ดูนี่ครับ อีออน ก็วันที่สิบแปดนะครับฉะนั้น อีออน เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีเวลามากกว่า บี เค ไอ เอส หนึ่งวันเป็นสี่วันทำการนะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะขายทำกำไรส่วนต่างได้สำหรับพอร์ต เอ ไอ นะครับ Aggressive Investor นะครับนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกอืม อันนี้ก็ณตอนนี้ก็บวก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพื่อนๆมีเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่นะง่ายๆเลยนะครับก็คือให้หาหุ้นได้ตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเพื่อนๆสิบตัวเนี่ยเพื่อนๆก็ได้ได้ได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับแบบพลังทวีของเงินทบต้นนะครับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แรกก็ยังไม่เบิกนะครับจนกระทั่งครบสิบตัวนี้ก็เบิกถ้าใครมีแสนหนึ่งก็ได้ได้ หนึ่งแสนหกหมื่น ละเพื่อนๆก็ถอนมาใช้นะครับถอนมาใช้สัก สองหมื่นหนึ่ง นะครับเหลือเอาไว้ปั้นพอร์ตอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับปีต่อไปอย่างเงี้ย โอ้ยนะครับหุ้นเยอะแยะนะครับเรามีความรู้เราสามารถที่หาหุ้นได้ลงทุนได้ตลอดนะครับก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก ก็อันนี้ก็ สองตัวนะครับอัปเดตไปสองตัวต่อไปนะครับหุ้น ไทยออโต้ทูแอนด์ไดจำกัดมหาชนนะครับหุ้นตัวนี้วันที่นำเสนอไป บาท ห้าสิบสี่นะครับบาทห้าสิบสี่ ปรากฏว่าปรากฏว่า นะครับ เมื่อวานก็ขึ้นไปเนี่ยปิดหนึ่งบาทแปดสิบห้าเนี่ยนะครับวันนี้ก็ อ่าวันนี้ก็ อ่า วันนี้ใช่ไหมครับอ่าลงมาปิดบาทแปดสิบขึ้นไปบาทแปดสิบห้าวันนี้ขึ้นไปบาทแปดสิบห้าแล้วลงมาปิดบาทหกสิบห้านะครับ ก็ อันนี้ก็ยังบวกอยู่นะครับเพราะวันที่นำเสนอไปเนี่ยคือบาทห้าสิบสี่นะครับบาทห้าสิบสี่ตัวนี้แนะนำให้ถือยาวหน่อยนะครับสำหรับนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับแต่ถ้าใครจะเล่นรอบก็เล่นได้นะครับน้องๆบางท่านก็เล่นรอบไปก็ได้กำไรไปแล้วสามารถที่จะกลับเข้ามาซื้อถือต่อได้นะครับตัวนี้ก็มองเป้าหมายไว้นะครับห้าสิบถึงสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าออกเข้าออกนะครับแต่ว่าบางทีเรา ถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราขายไปแล้วบางทีราคาไม่ลงราคาวิ่งต่อเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเหมาะสำหรับ คนที่มีเงินเย็นพอสมควรนะครับ วี ไอ เชิงรุกนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เป็นน้องใหม่ ไอ พี โอ เพิ่งเข้ามาได้สองวันวันนี้นะครับฉะนั้นก็ ให้มีความระมัดระวังนะครับ บี เจ ชิอันนี้ก็ เน้นถือลงทุนไปสัก หกเจ็ด เดือนนะครับ อันนี้หุ้นก่อสร้างที่นำเสนอไปวันนั้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ ก็ยังรอเพื่อนๆอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ แนวนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ ปั้นพอร์ตนะครับ อ่ะคราวนี้มาถึงหุ้นของเรานะครับ ที่เราอยากจะเรียนรู้แล้วก็นำเสนอที่ เอฟ ซี ขอเข้ามานะครับ ก็คือหุ้นธนจิราใช่ไหมครับ ธนจิราเนี่ยเขาลงทุนอยู่ ห้า ประเทศด้วยกันนะเพื่อนๆ สาขาในประเทศไทยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีไทยเวียดนามจีนญี่ปุ่นสิงคโปร์อย่างนี้นะครับ มาริเมโกะ มาริเมโกะนะครับ อันนี้ก็จะดันแบรนด์ ไปสู่ระดับภูมิภาคใหญ่ๆนะครับ ต่างประเทศอย่างนี้นะครับ แล้วมันมีจุดที่น่าสนใจตรงไหนนะครับ เราก็ไปดูในส่วนของ อ่าเรื่องของ Fact Sheet นะครับ Fact Sheet Fact Sheet เนี่ยเขา ไอ พี โอ ปีที่แล้วนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อ่ารอให้เป็นเย็นให้ได้ เขาปีที่แล้วนะครับ สิบแปด ตุลานะครับ ถ้า สิบแปด ตุลาที่จะถึงนี้ก็ครบ หนึ่ง ปีพอดี เห็นไหมครับ ที่อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่าหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ เขา ไอ พี โอ ใหม่ๆ เขายังไม่ได้พิสูจน์ฝีมือนะ รอให้พิสูจน์ฝีมือกัน อย่างตรงเนี้ยเขา ไอ พี โอ ไป สิบหก บาท เพื่อนไม่ต้องมีต้นทุนระดับ สิบหกบาทห้าสิบ เลยนะครับ ราคาพา หนึ่ง บาท เจ้าของกินกำไรไป สิบหก เด้ง สิบห้า สิบหก เด้งนะครับ แต่คราวเนี้ย ณ วันเนี้ย เพื่อนๆลองดูราคาหุ้นนะครับ ราคาหุ้นลดลงมาแค่ปีเดียวเอง ลดลงมาก็คือ แปดบาทสามสิบห้า นะครับ ซึ่งเขา ไอ พี โอ ไปเนี่ย ไอ พี โอ ไป สิบหกบาทสามสิบ ก็คือถ้า สิบหกบาทหกสิบ เนี่ย เออ สิบหกบาทเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ ปีนี้ลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนเข้าณตอนเนี้ย หรือเพื่อนๆเข้า อ่า แปดบาทอย่างเงี้ย มันกลับไปที่ราคา ไอ พี โอ คือ สิบหก บาท เพื่อนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ แต่คนที่ ซื้อถือลงทุนเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทเนี่ย ตั้งแต่ ไอ พี โอ คือปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนๆลองดูครับ มีใครบ้างนะครับ คนที่ถือ ไอ พี โอ ตั้งแต่ปีละ อันนี้เจ้าของเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นประธานกรรมการเนี่ย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่ามีอำนาจเด็ดขาดนะครับ กองทุนเปิดนะครับ แล้วก็ไทย เอ็น วี อาร์ นะครับ ทิสโก้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ อ่า แล้วก็สี่ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็น่าสนใจตรงที่ อ่า เซียนฮงสถาพรเนี่ย งามเรืองพงษ์เนี่ยนะครับ ไปถือหุ้นอยู่ ล้านกว่าหุ้นนะครับ ล้านกว่าหุ้นเพื่อนๆก็เอา เอา สิบหก นะครับ สิบหกจุดห้า คูณด้วย คูณด้วย หนึ่ง จุด เจ็ดหนึ่งเก้าสี่ นะครับ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าเซียนฮงสถาพรนะลงทุนในหุ้นตัวนี้ไป ยี่สิบแปด ล้านนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราทราบ อย่างหนึ่งก็คือต้นทุนของเซียนฮงสถาพรเนี่ย ไอ พี โอ จะอยู่ที่ สิบหก บาท เพื่อนซื้อได้นะตอนนี้ก็คือถูกกว่าเซียนฮงสถาพรนะครับ อ่า นี่ให้ ให้พวกเราดีใจนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ขอมาถือว่ามีสายตาแหลมคมมากนะครับ ก็คือราคา ไอ พี โอ สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ แต่เพื่อนๆ ณ ตอนนี้นะครับ แปดบาทสามสิบห้า เพื่อนๆอาจจะรอให้ต่ำกว่า แปด บาทลงไปหน่อยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ อันนี้พูดถึงราคาอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้พูดถึงงบการเงินนะครับ เราต้องไปดูงบการเงินอีกทีนึงนะครับ ถ้าสำหรับท่านใดที่ชอบหุ้นตัวนี้นะครับ เออ เขามีสาขาในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สาขาไปต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด สาขา แล้วก็มีไอเดียดีๆอย่างเงี้ยนะครับ พวกสปา พวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แนวธุรกิจเนี้ยนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ว่ามันจะเป็นไปในลู่ทางไหนนะครับ เพราะว่ามันมีเซียนท่านหนึ่งอยู่ด้วย แต่ถ้าว่า สัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยมันมันน้อยไปหน่อย เพราะว่าเจ้าของเอาไว้เยอะมากเลยนะครับ เจ้าของปล่อยมานิดเดียวนะครับ เจ้าของไม่ได้ปล่อยระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปล่อยแค่นิดเดียวเองประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนพ้องอีกนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็คือมาถึงผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มทีละนะครับ รวมทั้งกองทุนอีกนะครับ ผู้ถือหุ้นรายย่อยอีก พูดง่ายๆคือผู้ถือหุ้นรายย่อยนะ ถ้าเราจะไปตามผู้ใหญ่ก็น่าสนใจอยู่นะครับ คราวนี้เราไปดู ไปดูงบการเงินของบริษัท งบการเงินของบริษัทนะครับ ของบริษัทตัวนี้นะครับ สี่บรรทัดแรกงบดุลนะครับ อันนี้ก็เขาเพิ่มดุลมาเนี่ยเข้าตลาดมานะครับ ปีที่แล้วเป็น สามร้อย จาก หกสิบ เป็น สามร้อย นะครับ เอาเข้าตลาดมา ดี อี ก็ต่ำกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ประมาณ ศูนย์ อ่า ศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ เอ่อ ดี อี ต่ำนะครับ ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ซี อาร์ นะครับ เราไปดูที่ Fact Sheet ก็ได้นะครับ Fact Sheet เนี่ย สภาพคล่องเป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพคล่องของบริษัทนะครับ สำหรับ Fact Sheet เนี่ย สภาพคล่องของบริษัทจะอยู่ที่ อัตราส่วนสภาพคล่อง หนึ่งจุดห้าหก นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ อันนี้คือเราดูตาม ดูตามอะไร อัตราส่วนหนี้สินนะครับ อัตราส่วนหนี้สิน ก็เราดูตามนี้ก็ ศูนย์จุดห้าสาม เห็นไหมครับ เออ แล้วก็สภาพคล่อง หนึ่งจุดห้าหก ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ สำหรับแนวนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ เออ แล้วก็ เรื่องของสภาพคล่องเรื่องของงบการเงินนะครับสี่บรรทัดนี้ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับเออนะเซียนฮงก็มีสายตายอดเยี่ยมอยู่นะครับ ต่อมาเรามาดูหกบรรทัดนี้ดูรายได้แล้วก็กำไรต่อหุ้นนะครับรายได้ นะครับก่อนเข้าตลาดก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเข้าตลาดมาปีที่แล้วนะครับ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับปีนี้หกเดือนแรกแปดร้อยห้าสิบถ้าคูณด้วยสองก็ตีไว้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็เติบโตนะครับรายได้โตอ่าคราวนี้รายได้โตเสร็จแล้วเราไปดู ดูอะไรอีกดูกำไรสุทธิ ดูกำไรสุทธิถ้าเจ็ดสิบเก้าล้านถ้าเราเอาคูณสองประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับหนึ่งร้อยหกสิบล้าน ก็จะพอๆกับปีที่แล้ว นะครับจะพอๆกับปีที่แล้ว ก็คือปีที่แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบหกปีนี้ถ้าคูณสอง หนึ่งร้อยหกสิบล้านก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงกำไรนะครับกำไร กำไรถือว่าโตไหม รายได้โตแต่กำไรไม่โตนะครับอาจจะเกิดจากการที่ว่าเจอ dilution effect ของการเพิ่มทุนมานี่แหละนะครับจากหกสิบเนี่ยนะครับแล้วเพิ่มทุนมาเป็นสามร้อยล้านทำให้กำไรต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณถ้าทั้งปีนะครับถ้าทั้งปีอยู่ที่ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดหก อย่างเงี้ยราคาหุ้นณตอนเนี้ยแปดบาทเจ็ดสิบห้านะครับแปดบาทเจ็ดสิบห้า ต่ำกว่าราคา ไอ พี โอ นะครับซึ่งวันนี้ลงไปอีกนะครับแปดบาทสามสิบห้านะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับอันนี้ราคาปิดเมื่อวานแต่วันนี้คือแปดบาทสามสิบห้านะครับ เพื่อนๆอาจจะรอให้ต่ำกว่าแปดบาทเนี่ยนะเก็บได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรามาดูเรื่องของ อาร์ โอ อี นะครับ นี่คือความสามารถของผู้บริหารผู้บริหารเนี่ยนะครับถ้าแปดถึงสิบสองเนี่ยคือดีมาตรฐาน แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าถึง สิบห้าถึงยี่สิบนะครับสิบห้าถึงยี่สิบ อันนี้ก็คือดีมากนะครับแต่ถ้าสิบหก สิบเจ็ด อันนี้สิบหก สิบเจ็ดใช่ไหมครับ ถ้ายี่สิบห้าถึงสามสิบห้าถือว่ายอดเยี่ยมนะครับอันนี้ถ้าเราเอาเราตัดปีนี้ออกไปเพราะอยู่นอกตลาดนะครับประมาณสิบเจ็ดก็คือดีมากนะครับเป็นผู้บริหารที่ที่ดีมากนะครับ ก็คือไม่ใช่ดีมาตรฐานนะดีมากนะครับถ้ายอดเยี่ยมก็คือโน่นแหละนะครับยี่สิบห้าเป็นต้นไปอันนี้จะอยู่ใน ระดับดีมากนะครับคือสิบห้าถึงยี่สิบเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับที่สำคัญก็คือโผล่มาปีแรกปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเกินห้าไปเยอะถ้าระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหุ้นถูกนะครับ แปดจุดสามห้า ณ ปัจจุบันเนี่ยเข้าได้เลยนะครับอันนี้คือพูดถึงการปันผลระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ และราคาหุ้นอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบห้า แปดบาทสามสิบห้า วันนี้นะครับถือว่าหุ้นถูกแล้วนะครับแล้วคราวนี้พอเรื่องของ เราพอใจผลตอบแทนระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นหุ้นหุ้นเติบโตด้วยอาจจะมีปันผลเพิ่มต่อไปเรื่อยถ้าขยายสาขาหรือว่ามีแฟรนไชส์อย่างนี้ในอนาคตนะครับอาจจะได้มากกว่านะครับถ้า สิบสาม บาทแล้วได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก แปด บาทถ้ามันขึ้นไป สิบสาม อีกก็มี capital gain กำไรส่วนต่างด้วยอย่างนี้นะครับอ่าตัวต่อไปครับ พี บี วี แล้วก็ พี อี พี บี วี ก็ต่ำกว่า สองจุดห้า นะสำหรับนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับปันผลผ่าน พี ผ่านส่วน พี อี ส่วน พี อี นะครับไม่ไม่ควรเกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่านะครับ เพราะว่าเป็นหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ ไอ พี โอ เรามีอยู่สอง แนวทางหนึ่งก็คือไม่ลงทุนเลยดูฝีมือไปก่อน สองก็คือถ้าลงทุนก็เป็นพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ ยังไม่แนะนำสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้พิสูจน์ฝีมือสักห้าปีสิบปีในตลาดหลักทรัพย์นะครับ พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนี่ได้นะครับได้ เพราะว่าเรามีกรอบระยะเวลาลงทุนของเราภายในสามปีเต็มที่ไม่เกินห้าปีนะครับถ้าผู้บริหารดี นะเพราะว่าเราจะได้หุ้นที่ดีๆอยู่เรื่อยๆเลยนะครับก็คำแนะนำสำหรับ นะครับทันหุ้นทันนะครับธนจิราเนี่ยก็เหมาะสำหรับพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาทำให้ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันได้รับพิจารณาไปด้วยกันนะครับขอให้มั่งคั่งร่ำรวยทั้งทรัพย์เงินทอง นะรวยความสัมพันธ์ที่ดีและมีความหมายรวยสุขภาพนะครับรวยสติปัญญานะครับแล้วก็มีปีติสุขยิ่งๆขึ้นไปแบ่งปันสู่เพื่อนแบ่งปันสู่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม นำเงินที่ได้นะครับจากกำไรเนี่ยที่เราลงทุนในหุ้นนะครับที่ผมได้แนะนำไปก็นำมาใช้ชีวิตนะครับนำมาให้รางวัลกับตัวเองให้กับบุคคลที่เรารักนะครับแล้วก็ทำบุญบ้างนะครับพัฒนา สิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าหมู่บ้านเราบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ไอเดียท่านๆเลยนะครับสวัสดีครับ